ทำซุปหม้อเล็กๆให้เด็กน้อยกินค่ะ น้ำเดือดแล้วเอาหมูใส่ เอ้ย เดี๋ยวให้เดือดอีกทีค่อยคน มีเรื่องเล่าอีกแล้ว ยายจะพูดถึงสรรพคุณของว่านหางจระเข้นะทุกคน เมื่อก่อนยายทำงาน ยายก็จะล้างเครื่อง เครื่องอันนี้มันต้องใช้โซดาไฟล้างนะ ไม่งั้นมันจะไม่สะอาด ยายก็ไม่รู้อ่ะ ไปไปเปิดเครื่องเสร็จ เตรียมจะล้างเครื่อง ก็เห็นถังอะไรนะ มันเป็นฟองๆ ยายก็นึกว่าแฟบ จุ่มมือลงไปดังฟุบ ปรากฏว่าถังนั้นเป็นโซดาไฟเข้มข้น โอ้โห ยายปวดแสบปวดร้อนมาก เดินออกมา จากจากตรงนั้นแล้วยายก็ไปเอาว่านว่านหางจระเข้ทา ทาบริเวณที่โดนอ่ะ ทั้งมือเลย มือขวาเนี่ยทั้งมือเลย ยายก็ทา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 ไป มัน มันก็พอง พอวันรุ่งขึ้นมันก็พอง พองแบบ พองแบบน่ากลัว ยายก็ไปหาหมอ หาหมอแล้วก็ หมอก็ให้ยามากิน ยามาทา แต่ยายไม่ทายาหมอนะ ยายดื้อ ยายทาว่านหางจระเข้ เพราะทาแล้วมันจะเย็นไง แล้วพอแผลยายหายนะ แผลเป็นไม่มีเลยเพื่อนๆ ดู แผลเป็นยายไม่มีเลย เนี่ย ฝ่ามือเนี่ย จุ่มไปขนาดนี้นะ กว่าจะรู้ว่าตัวเองจุ่มไปในโซดาไฟอ่ะ นิ้ว นิ้วทั้งสี่นิ้วเนี่ย นิ้วนิ้วโป้งนี่ไม่เท่าไหร่ ทั้งสี่นิ้วเนี่ยลอกเหมือนปอกกล้วยเลยอ่ะ แต่ว่าแผลเป็นยายไม่มีเลยนะ เพราะว่ายายตกใจแล้วยายก็เอาว่านหางจระเข้ทา ทาจนทั่ว พอยายก็นึกว่าไม่ไม่พอง พออีกวันหนึ่งมันพอง มันพองยายก็ไปหาหมอ พอไปหาหมอหมอให้ยามากิน ยายก็กินยานะ แต่ยายไม่ทา จนแผลหายอ่ะยายนึกว่าต้องเป็นด่างๆแล้วเหมือนแผลที่แบบเขาหายกันแล้วมันเป็นด่างๆขาวๆอ่ะ เออยายไม่เป็นอ่ะแล้วแล้วเนี่ยตอนนี้มองแทบไม่เห็นว่า ว่าเคยโดน ว่าเคยโดนโดนโซดาไฟลวกนะ เดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักว่านหางจระเข้เดี๋ยวยายพาไปดูนะ อ้าวยายก็ไม่ได้ ไม่ได้เอาจานวางทับพี อันนี้ยายก็จะใส่ มะเขือเทศ หลานยายไม่ค่อยกินผัก ยายก็ต้องหาวิธีทำ เนี่ย หาวิธีทำทางอ้อมให้เขากินนะ ต้มอย่างเงี้ยเขาไม่กินผักตรงๆน่ะแต่มันน้ำมันก็จะได้มีมีไอ สารของผักใช่ไหม หาวิธีทำยังไงก็ได้ให้เขาได้กินผัก อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง แข็ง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 ใส่ไปก่อน ยายก็จะปรุงเลยนะ เกลือ จริงๆต้มซุปมันต้องมีมันฝรั่งด้วยนะแต่เขาไม่กินมันฝรั่งเลย ถ้าเห็นมันฝรั่งปุ๊บเขาจะไม่แตะต้องเลยยายก็ต้องหลีกเลี่ยงมันฝรั่ง แต่มันฝรั่งเฟรนช์ฟรายชอบอ้าว นี่ผักเข้มข้นเลยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเคี่ยวให้เปื่อยทั้งผักทั้งหมูเลย รสชาติได้ยัง ต้มน้ำซุปจริงๆก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆ น้ำจะใสแบบนี้นะ ถ้าเราใส่น้ำปลาไปใส่ ใส่ซอสปรุงรสไปน้ำก็จะออกสีสีของน้ำปรุงรสน่ะสีน้ำตาลนิดๆต้มซุปจริงๆอ่ะคนเขาจะเคี่ยวแบบนี้แล้วมันจะหวาน ส่วนมากถ้ายายไม่เร่งไม่รีบนะยายก็จะเคี่ยวไปให้มันหวานถ้ารีบยายก็ใช้ปรุงรส <coughs> ใช้ซอสปรุงรสใช้น้ำปลานั่นแหละ มันจะได้อร่อยเร็วๆอันนี้อร่อยช้าถ้าเพื่อนๆปรุงอันนี้นะ เอ่อ ต้องเผื่อไว้นะปรุงไม่ต้องรสจัดมากพอเราเคี่ยวจนน้ำงวดแล้วอะ รสชาติเขาจะพอดีกินถ้าเราเรา ปรุงปรุงน้ำพอดีปุ๊บพอเคี่ยวไปแล้วมันจะเค็มมันจะเข้มข้น กะกะเอากะระยะเอา ยายก็บอกไม่ถูกนะสัดส่วนเพราะว่า มันอยู่ที่ว่ามากน้อยอะทุกคน เนี่ยอร่อยแล้วน้ำน้ำผักมันออกหวาน ยิ่งได้ผักสดๆนะทุกคนโอ้โหอร่อยอย่าบอกใคร เดี๋ยวยายเคี่ยวอีกสักพักหนึ่ง นี่นะทุกคนอันนี้คือว่านหางจระเข้นะ นี่ว่านหางจระเข้ ยายก็ จะจะหักมันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาวุ้นข้างในมันเนี่ยวุ้นข้างในมันเนี่ย ทา เนี่ย ทาแผลที่เราโดน น้ำร้อนลวกหรือโดนที่ยายใช้ก็คือโดนโซดาไฟแต่ที่โดนเตารีดอะโดนเตารีดไหม้ยายก็ใช้นะ อืมแต่ยายยังไม่เคยโดนน้ำร้อนลวกแต่ก็ไม่อยากโดนนะ อันนี้นะว่านจระเข้นะเพื่อนๆว่านหางจระเข้ สรรพคุณ อย่างที่ยายเล่าไปกลางคลิปนะทุกคน อันนี้ก็เป็นรูปของยายช่วงวัยทำงานนะทุกคน ช่วงวัยทำงานวันหยุดยาวยายก็จะไปเที่ยวกับพร้อมทำบุญกับเพื่อนๆนะ ทำกันเป็นประจำนะคะทุกคน ยายชอบเที่ยว และยายก็ชอบทำบุญทุกครั้งที่เที่ยวเราก็จะมี พระป่ามีอะไรไปที่วัดนู้นวัดนี้กันประจำนะคะ เราก็มีแก๊งของเรานะคะ ไปกันรถตู้มีรถตู้เหมารถตู้ไป